วอร์ลีกวันที่ 6 วันนี้แหละวันที่แก้วจะเก็บ3ดาวได้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแก้วจะทำได้อย่างที่พูดหรือไม่ ก็แป๊กมาทุกวันเลยนะครับ ไม่มีวันไหนที่จะได้3ดาวทำไมแก้วกากจังนะ วันนี้แก้วจะพาทุกท่านนะครับ มาตีวอร์ลีกวันที่ 6 กัน ก็จะตีให้ชม 2 ไม้เช่นเคยครับ มีบ้าน 13 และบ้าน 14 โดยบ้าน 13 ของแก้วนะครับ ไม่ต้องสืบก็รู้ว่าเจอกับบ้าน 14 ปาดเหงื่อแป๊บ ก็จะทำการใช้สูตรนี้เลย ตอนนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าแก้วติดอาณาคีมังกรนะครับ แก้วชอบเล่นมากๆเลย ก็เลยจะหยิบมาใช้ให้ชมกัน เดี๋ยวแก้วจะอธิบายนะครับว่าแก้วลงยังไง เพื่อเป็นการวางแผนเนาะเพื่อชมเห็นแก้วลงครับ จะได้เอาไอเดียที่แก้วลงครับไปวางแผนกันบ้าง แล้วก็จะได้ตีได้3ดาวเนาะ แต่แก้วบ้าน 13 เจอบ้าน 14 นะครับ แก้วหวังเพียงแค่2ดาว เมื่อวาน แก้วแป้นครับ แก้วได้เพียงแค่ดาวเดียวนะครับ วันนี้แก้วจะมาแก้มือ เรามาดูกันก่อนครับว่าบ้าน 14 ที่แก้วเจอเป็นอย่างไร บ้านอยู่ด้านซ้ายล่างนะครับ ป้อมมีซีอยู่ตรงข้ามกัน แล้วก็ด้านขวาด้านซ้ายนะครับ จะมีป้อม เครื่องยิงหินนะครับคุมอยู่ผู้กล้าก็จะอยู่รอบบ้านเลย การที่แก้วจะเข้านะครับ แก้วจะเข้าด้วยควีนชาร์จนะครับ โดยแก้วจะทำการใช้มังกรน้อยนะครับลงไปตรงนี้เลย บริเวณด้านขวาก็จะพังลงไป จากนั้นครับแก้วจะทำการเข้าด้วยทางฝั่งของควีนนะครับเจาะเข้าไปควีนก็จะเข้าไปด้านในนะครับ ซึ่งแก้วจะใช้ระเบิดโจมตีตรงนี้กับตรงนี้นะครับควีนก็จะเดินมาด้านล่างนะครับ แล้วก็โจมตีด้านล่างได้นะครับ และแก้วก็จะเข้าด้วย นักขี่มังกรด้านซ้ายนะครับ เข้าไปที่บ้าน แก้วใช้คิงด้านซ้ายนะครับ เพื่อที่จะเก็บเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใช้เจ๊โจมตีบริเวณด้านนี้นะครับ ก็หวังว่าที่แก้ววางแผน มันจะทำให้แก้วสามารถที่จะเก็บ2ดาวเปอร์เซ็นต์สูงๆได้นะครับ แก้วตั้งเป้าไว้นะครับ ว่าจะเก็บให้ได้ 80% โอเค แก้วขอตั้งสติแป๊บนึงนะครับ ก่อนที่จะโจมตี เพราะว่ามันมีอะไรหลายอย่างเลยนะครับ ที่จะต้องตีให้ได้เนาะ โอเค พร้อมแล้วนะครับ กดโจมตีเลย มาครับมาโจมตีกัน ก่อนอื่นเลยนะครับ แก้วจะทำการใช้มังกรน้อยที่มีนะครับ ลงไปด้านขวา ก็จะซูมออกก่อน เดี๋ยวแก้วกะจังหวะให้ดีก่อนครับ ว่าจะปล่อยประมาณไหนบ้าง แก้วปล่อยมังกรน้อยนะครับ ลงไปด้านขวา1ตัว โอเค ลงไปแล้วนะครับ แล้วก็เช็คควีนลงไปด้านล่างครับทำการปล่อยบอลลูนไป1ตัวนะครับ เช็คกับดัก ลูกโป่งสีแดง ลูกโป่งสีดำ ปล่อยนางฟ้าลงไปนะครับ โอเค บอลลูนเข้าไปนะครับ ก็จะเข้าไป เรายังไม่ต้องใช้ยาบ้าเนาะ ควีนก็จะชาร์จเข้าไปนะครับตามที่แก้ววางแผนไว้แก้วปล่อยยาบ้านะครับปล่อยบอลลูนไป1ตัวเลยเพื่อที่จะเช็คกับดักลูกโป่งสีแดงลูกโป่งสีดำนะครับแต่ว่าไม่พบเนาะ เราโจมตีไปที่ควีนได้ไหมได้นะครับแล้วก็โจมตีป้อมพูได้แก้วใช้ซุปเปอร์เบิร์นครับลงไป1ตัวเพื่อที่จะเปิดกำแพงนั่นเองอ้าวอย่างนี้ควีนครับจะมาด้านล่างหรือเปล่า โอเคควีนมานะครับเราปล่อยบอลลูนไป1ตัว แล้วควีนก็จะเข้าไปนะครับเราใช้ยาบ้าขวดสุดท้ายนะครับที่มี ดูเหมือนว่าฐานแคนจะมานะครับเราปล่อยยาพิษไปก่อน แล้วก็จะทำการใช้ ยาบ้าครับลงไป1ขวดเลย แล้วปล่อยซุปเปอร์ระเบิดครับลงไปตรงนี้เลยเพื่อที่จะเปิดกำแพงให้ควีนครับเข้าไปใช้ skill หายตัวเลยนะครับแก้วคิดว่าเราไม่ควรที่จะช้าแล้วนะครับแก้วขอปล่อยเยติลงไปด้านล่างครับแล้วก็จะทำการใช้คิงลงไปด้านซ้ายนะครับทำการใช้บอลลูนที่มีนะครับลงไป หมดเลยนะครับแล้วก็ปล่อยนักขี่มังกรลงไปนะครับขอโทษด้วยนะครับจอมันกระพริบและแก้วปล่อยปูเดนลงไปก็จะเข้าไปด้านในนะครับเราทำการใช้ skill คัมภีร์ตะจังหวะนี้เลยนะครับแล้วก็ปล่อย น้ำยาเพิ่มเลือดลงไปได้ไหมเดี๋ยวแก้วรอให้บ้านมันป้องกันตนเองก่อนเนาะ ก็จะให้บ้านครับป้องกันตนเองเราจะทำการใช้เอาน้ำยาเพิ่มเลือดลงไปจังหวะนี้เลยโอเคนักขี่มังกรได้รับการเยียวยานะครับบ้านยังไม่ป้องกันตนเองนี่สิเราแช่ไปแช่ไปนะครับแล้วก็ จะล่องหนที่ไหนได้บ้าง โอเคแก้วปล่อยเจไปด้านบนนะครับตามแผนเลย ใช้น้ำยาล่องหนลงไปนะครับให้กับบอลลูนตายหมดเลยนะครับโอ้โหงานเข้าไอ้แก้วแล้วนะครับเราปล่อยน้ำยาล่องหนลงไปอีก1ขวดเลย โอเคโอเคถือว่าได้อยู่นะครับได้อยู่นี้ไม่ได้เนาะ ก็ได้มา2ดาว 64% นะครับยังไม่ได้ตามที่แก้วหวังไว้นะครับก็คือ 80% นะครับเดี๋ยวเราจะต้องเก็บเปอร์เซ็นต์ให้ได้เพิ่มเลย แก้วปล่อยมินเนี่ยนลงไปนะครับทำไมแก้วไม่ปล่อยตั้งแต่แรกละกัน โอเคนะครับแก้วได้มา 73% ใช้มินเนี่ยนไปด้านขวานะครับแต่ถูกป้อมธนูยิงมาเอ๊ะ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 เราลงตรงไหนได้บ้าง ด้านล่างนะครับมีเยติเหลืออยู่ก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็ถือว่าไม่เลวนะครับแก้วได้มา2ดาว 79% แล้วครับแล้วก็คิดว่าน่าจะได้ 80% อย่างที่หวังไว้นะครับวันนี้ถือว่าไม่พลาดนะครับไม่พลาดก็ทำได้ตามแผนเลยนะครับที่ตั้งใจไว้นะครับว่าจะเก็บ2ดาว 80% ก็จะได้มาใช่ไหมใช่นะครับถือว่าสุดยอดเลยนะครับบ้าน 13 เจอบ้าน 14 เก็บมาได้2ดาว 80% ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้นะครับหรือว่าดีก็แล้วแต่จะพิจารณานะครับเดี๋ยวเราไปชมบ้าน 14 กันต่อเลยนะครับวันนี้แหละวันที่แก้วจะต้องได้3ดาวเมื่อพร้อมแล้วก็ ไปลุยกันเลย มาชมมาที่2ตอนครับก็จะเป็นบ้าน14ของแก้วโดยสูตรที่แก้วใช้นะครับก็จะเป็นการใช้สูตรใหม่ที่แก้วยังไม่เคยใช้เลยนะครับก็จะลองสดๆเลยนะครับ ในบอรีนครับเป็นการใช้ซูเปอร์มินเนี่ยนน้ำยาโคลนครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสูตรนี้จะสร้างสรรค์ขนาดไหนนะครับบ้านที่แก้วเจอนะครับก็จะเป็นบ้านที่ โหดใช้ได้เลยนะครับนี่คือบ้าน14ที่จัดบ้านไว้ด้านนอกครับคุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมเขาไม่เอาบ้านไว้ตรงกลางนะครับคือเขารอบเป้านะครับถ้าเราเข้าเราอาจจะได้เพียงแค่2ดาวนะครับแต่ว่า3ดาวทำไม่ได้นั่นเองการที่แก้วจะเข้านะครับแก้วจะเข้าด้วย เรือเหาะรบครับด้านขวามือเจาะเข้าไปนะครับแล้วก็จะปล่อยซูเปอร์มินเนี่ยนออกมานะครับทำการโคลนทางฝั่งของซูเปอร์มินเนี่ยนทำการใช้ยาบ้ายาล่องหนครับเพื่อที่จะโจมตีบริเวณด้านนี้พังลงไปจากนั้นแก้วจะใช้มังกรน้อยนะครับลงไปด้านขวาใช้ queen เจาะเข้าไปนะครับแก้วหวังว่าบริเวณด้านนี้นะครับจะพังลงไปด้วย queen ครับที่เจาะเข้าไปก็จะพังลงไปนะครับแล้วก็แก้วจะเข้าด้วยนักขี่มังกรลงไปนะครับทางด้านซ้ายก็จะไหลขึ้นไปด้านบนเลยแล้วก็ทำการใช้ king เก็บด้านนอกนั่นเองแผนแก้วซับซ้อนมากเลยนะครับไม่รู้ว่าถึงเวลาจริงครับมันจะทำได้ตามแผนหรือไม่ยังไงก็ฝากคุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้แก้วด้วยนะครับแก้วจะทำให้เต็มที่เลย โอเคแก้วเกินมาเยอะพอสมควรแล้วนะครับถึงเวลาต้องโจมตีแล้วนะครับขอให้แก้วตีได้3ดาวนะ แก้วขอเช็คทุกอย่างก่อนครับว่าพร้อมไหมแก้วพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้ากันแก้วกลัวว่ากดใช้น้ำยาอะไรพวกนี้ไม่ทันเท่าไหร่นะ แก้วจะปล่อยเรือเหาะรบที่มีลงไปนะครับแก้วขอปล่อยบอลลูนไปก่อนหนึ่งตัวละกันเพื่อที่จะเช็คกับดักลูกโป่งสีดำนะครับ แก้วปล่อยบอลลูนเรือเหาะรบนะครับแล้วก็ใช้แก้วจะต้องปล่อยยาบ้าลงไปนะครับปล่อย ยาโคลนลงไปนะครับแล้วก็คนเอามานะครับ ก็จะทำการโคนอ้าวมันโคนบอลลูนนะครับมันไม่ โอ้แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว ไม่เป็นไปตามแผนครับไม่เป็นไปตามแผน ซูเปอร์มินเนี่ยนของแก้วไม่ได้รับการโคลนครับแล้วก็ไม่อยู่ในยาบ้าด้วยนะครับโอ้โหจบแล้วนะครับ pro player เขาเล่นกันยังไงเนี่ยแก้วนี่เป็นไก่ player เลยนะ ไม่เหมือนอย่างที่คุยกันไว้เลยนะครับฉะนั้นเราไปตามแผนต่อนะครับก็จะใช้มังกรน้อยลงไปด้านขวานะครับแล้วก็จะทำการใช้ queen ครับลงไปตรงนี้เลยแก้วปล่อย queen บอลลูนนางฟ้านะครับแล้วก็ปล่อยซุปเปอร์ระเบิดลงไป1ตัวแล้วก็จะใช้ยาบ้าลงไปนะครับแต่ว่าแก้วมียาบ้าเพียงแค่2ขวดครับแก้วเอามาน้อยด้วยเกินไม่รู้ว่าจะเป็นผลดีหรือผลเสียนะครับแก้วจะปล่อยยาบ้าลงไปตรงนี้นะครับแล้วก็ปล่อยนักล่าค่าหัวลงไปนะครับจังหวะนี้เลย ก็จะเข้าไปนะครับนิดนึงโอเคแก้วใช้ระเบิดนะครับลงไปตรงนี้เลยก็จะเปิดกำแพงได้นะครับควีนเข้าไปเจอกับป้อมเอ็กโบนะครับแล้วก็เครื่องยิงหิน เราอาจจะต้องทำการใช้ยาบ้าลงไปนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าป้อมพูจะยิงมาที่นางฟ้านะครับไม่สู้ดีเลยนะครับควีนอาจจะไม่ไปด้านซ้ายนะครับนี่โอ้มานะครับควีนมาแล้วนะครับเราจะเข้าไปกันควีนเข้าไปนะครับแล้วก็จะใช้ยาพิษไปที่ลาวาเลยนะครับเราใช้ skill หายตัวเลยแล้วกันนะครับแล้วก็เข้าด้วย ที่เหลือเลยนะครับก็จะเป็นนักขี่มังกรครับตามที่แก้ววางแผนไว้นะครับเสียดายจริงครับที่บ้านยังไม่พังลงไปนะครับแก้วทำการใช้ skill คัมภีร์มันตะจังหวะนี้เลยนะครับแล้วก็จะเข้าไปกัน โอเคดูเหมือนว่าทางเราจะเข้าไปกันครับก็จะเข้าไป แกไม่รู้ว่าจะได้บ้านหรือเปล่านะครับไม่อยากจะคิดเลยแกขอปล่อยคิงไปด้านซ้ายนะครับแล้วก็ใช้มินเนี่ยนลงไปนะครับทางด้านล่างเลย โอเคนักขี่มังกรเข้าไปนะครับเราไม่เหลือน้ำยาแล้วนะครับเราจะปล่อยเจลงไปด้านซ้ายนะครับแล้วก็จะทำการเข้าไปนะครับแก้วขอใช้นักล่าค่าหัวลงไปที่ควีน ก็จะเข้าไปนะครับควีนตายลงไปไหม น่าจะไม่ตายนะครับเจของนักล่าค่าหัวของเราตายลงไปก่อนครับก็จะเข้าไป โอเคตอนนี้นะครับเราขึ้นไปด้านบนแล้วใช้ skill มาลิทูดานะครับจะเข้าไปก็จะเก็บด้านริมได้นะครับดูเหมือนว่านักขี่มังกรครับจะตายลงไปเกือบหมดแล้วนะครับและแก้วก็เล่นทายานครับไม่น่าลองเลยนะครับคงต้องไปฝึกก่อนครับให้ดีนะครับถ้าสุดไหนที่คุณผู้ชมยังไม่เคยเล่นนะครับอย่าพึ่งเอามาลองในวอลลีนะครับไม่เช่นนั้นคุณผู้ชมจะได้1ดาวเหมือนแก้วนะครับแก้วเตือนแล้วนะครับเตือนแล้ว เนี่ยผู้ชมลองดูนะครับถ้าแก้วสามารถที่จะโจมตีโซนนี้ได้นะครับแก้วว่าเรามีลุ้นที่ได้3ดาวเลยนะครับแต่แก้วยังทำการควบคุมกับซูเปอร์มินเนี่ยนไม่ได้นะครับแก้วอาจจะต้องเอาแต่ซูเปอร์มินเนี่ยนมานะครับไม่ต้องเอาบอลลูนมามันจะได้โคลนซูเปอร์มินเนี่ยนนั่นเองแก้วก็ผิดพลาดไปเนาะโอเคนะครับเราตีไป2ไม้นะครับไม่ต่างจากเมื่อวานนะครับแทนที่วันนี้น่าจะได้4ดาวนะครับก็ได้เพียงแค่ ได้3ดาวนะครับบ้าน13เนี่ยแก้วทำได้ดีแล้วก็ถือว่าดีนะแก้วว่าแก้วโอเคเลยนะครับบ้าน13ตีบ้าน14ได้2ดาวนะครับถือว่าไม่เกเลยแต่ว่าบ้าน14ของแก้วนะครับเจอบ้าน14แก้วทำได้เพียงแค่ดาวเดียวแก้วรู้สึกว่าแก้วแย่จังก็ต้องคูลดาวก่อนเนาะเราเหลืออีก1วันนะครับวันพรุ่งนี้ให้ได้รับชมกันนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันว่าวันสุดท้ายนะครับในวอริกประจำเดือนมกราคมนะครับแก้วจะเก็บ3ดาวได้หรือไม่ เรามาดูข้อมูลฤดูกาลกันดีกว่านะครับข้อมูลฤดูกาลนะครับบอกว่าตอนนี้แคน99 Family นะครับตกไปอยู่อันดับที่6เลยนะครับเรามีดาวอยู่ที่179ดวงครับถือว่า หวาดเสียวนะครับ ซึ่งถ้าอันดับที่7นะครับมีดาวเพิ่ม1ดวงจะเท่ากับเรานั่นเอง เราก็อาจจะพ่ายแพ้ลงไปได้นะครับ ก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับว่าแคนแก้วกล้าแฟมิลี่จะเป็นยังไงนะครับ จะได้เลื่อนชั้นหรือจะได้อยู่ลีกเดิมหรือไม่นะครับ หรือว่าจะตกลีกยังไงก็มาดูกัน และเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมเป็นอย่างไรกันบ้างวอริกวันที่6นะครับคุณผู้ชมเก็บ3ดาวได้ไหมหรือคุณผู้ชมเก็บได้1ดาวเหมือนแก้วแปะมือแปะมือนะครับ เรามาเป็นพวกเดียวกันนะครับฉายาแก้วกล้า1ดาวนะครับ ก็ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับ เพราะว่าแก้วไก่นั่นเอง โอเค วันนี้แก้วก็จะขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมชอบหรือไม่ที่แก้วมีบอกครับว่าแก้ววางแผนอย่างไร ก่อนที่จะตีนะครับ เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ดูนะครับว่าแก้ววางแผนอย่างไร และตีจริงเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นไปตามแผนนะครับ อย่างเช่นไม้ที่บ้าน 13 นะครับ ก็เป็นไปตามแผนเลย แต่ว่าบ้าน 14 นะครับ แก้ววางแผนนะครับ แก้วว่าแก้ววางแผนดีนะ แต่ว่าแก้วเล่นจริงครับ มันไม่เป็นไปตามแผน มันก็มีแบบนี้นะครับ คือเรากะไว้ไม่เป็นไปตามแผนนะครับ ก็อาจจะต้องพลิกแพลงกันไป ถ้าผู้ชมชอบก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้นะครับ วันที่เหลือนะครับ แล้วก็เดือนอื่นๆ แก้วจะได้ใส่การวางแผนไว้นะครับ เพื่อที่จะให้เป็นไอเดียให้ผู้ชมนะครับได้เอาไปวางแผนกัน โอเค วันนี้แก้วเกินมานานนะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ